สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาช้านิดนึงแต่ก็มานะคะ สวัสดีค่ะ จุมเรียบสัว from Cambodia เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ที่เพจนี้เพจ Krudaengni เสกได้ดังใจนึก อ่ะก่อนที่จะมารับฟังหัวข้อกันเดี๋ยวเรามาสนุกสนานกันสักนิดนึงนะคะ ขายของออนไลน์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 พอดีเพิ่งออกอ่ามาจากข้างนอกไปส่งลูกชายไปตรวจร่างกายนะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณเงินมากๆนะที่ทำให้เราทำอะไรมันง่ายไปหมดนะขอบคุณขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือขอบคุณ ขอบคุณเงินจริงๆนะที่มันทำให้เรา ได้พาลูกไปตรวจร่างกายแล้วมันสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก็พอมาถึงปุ๊บก็มาไลฟ์สดเลยนะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคน สวัสดีเจ้าพี่น้องตังเหนือสบายดีก่อ สำบายดีบอสปปลาว เดี๋ยววันนี้แดงจะมาแบ่งปันสามเทคนิคเลือกธุรกิจอย่างไรให้เหมาะกับเรานะสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่นะคะในในช่วงของวิกฤตช่วงนี้นะบางคนอาจจะมองหา รายได้เพิ่มนะมองหาอาชีพเพิ่มนะคะเดี๋ยวแดงจะมาบอกว่าสามเทคนิคนี้เราจะเลือกธุรกิจยังไงนะให้ให้เหมาะกับตัวเรานะเดี๋ยวจบเพลงนี้แล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยสักครู่นะคะ ฮันยองฮาเซโย from Korea ออนไลน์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 กด Facebook ไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยใน F สอง F สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สวัสดีค่ะคุณปูคุณปลาคุณมหาเศรษฐี สวัสดีทุกๆคนภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ ขายของออนไลน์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 กด Facebook Live ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยใน F สอง F สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชท มาที่ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รอบนี้มีโปรเสริมไม่ได้ทักแต่ก็รักทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ ฮันยองฮาเซโย from Korea ชินเจ้า นี่ฮาว Hello everyone everybody สวัสดีทุกๆคนทุกๆประเทศทั่วโลกทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปสวัสดีค่ะ อ่า โยโยโย สนุกลันลากันอีกสักนิดนะคะ สำหรับใครที่ทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะส่วนใครที่ได้หยุดพักก็ขอให้มีความสุขกับการได้พักผ่อนนะ เรานัดกันมากมายเดินทางปลอดภัยทุกคน ถ้าขอให้ขายดีขายดี หากตัดกันช่วยจน สมหวังกันทุกคน ความจนให้สลายไป ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโย ชัยโยชัยชัย Happiness Happy New Year Thai Amazing for your life Thai Happy New Year แม่จะเต้นอะไรนักหนาแม่ ขอให้แม่ได้เต้นองค์ลงสักนิดนะคะ เข้ามา สวยงามทุกเวลา สว่างหนทางชีวิต คิดดีพูดดีทำดี ให้เป็นวันที่ดี เพื่อนพ้องน้องพี่สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะชื่อณัฐนริกุลอ่อนสำอางนะชื่อเล่นชื่อแดงก็อดีตก็เป็นพยาบาลวิชาชีพระดับชำนาญการนะทำงานอยู่ที่ กรุงเทพนะ บอกไม่ได้นะว่าอยู่ใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลนะทำงานมากว่าสิบหกปีนะไม่ใช่สิบหกปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นไม่ได้ขนาดนั้นนะก็งานที่ทำเป็นงานที่ดีมีเกียรตินะให้ในเรื่องของความมั่นมั่นคงให้ชีวิตที่ดีให้ ให้เกียรติให้เขาเรียกว่ามั่นคงดีสวัสดิการดีนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันขาดไปสำหรับตัวแดงนะคือความมั่งคั่ง พูดแบบไหนแดงก็จะ พูดเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสิ่งที่แดงทำงานมาสิบหกปีอ่ะเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่เก็บเงินด้วยนะมีเงินซื้อรถซื้อบ้านได้นะแต่ว่ามันไม่เพียงพอคือคือมันไม่พอกับที่เราอยากได้นะแดงเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนที่มีอิสรภาพทางด้านการเงินด้วยนะอยากมีอิสรภาพในเรื่องของเวลาแล้วก็สุขภาพแต่ว่าในงานเดิมมันให้ไม่ได้นะเพราะว่า สุขภาพแย่นะขึ้นเวรลงเวรขึ้นเวรลงเวรขึ้นเวรลงเวรนะรายได้โตตามน่องนะยิ่งเดินเยอะทำงานเยอะ ขึ้นเวรเยอะอันนี้ก็คือรายได้เยอะและสิ่งที่เสียไปอีกอย่างนึงก็คือเรื่องสุขภาพนะ สุขภาพเรายิ่งแย่ลงพออายุมากขึ้นนะตอนจบใหม่ๆวัยรุ่นไฟแรงโอ้โหทำงานไม่นอนก็ได้นะยี่สิบสี่ชั่วโมงขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกได้หมดเลยแต่พอเราทำไปสักสิบปีสิบห้าปีเราเริ่มกลับกลับมาถามตัวเองว่าเราจะขึ้นเวรแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะคะอ่ามันก็เลยทำให้ทำให้ตัวแดงนะมองหาโอกาสมองหาอาชีพใหม่ที่มันจะตอบโจทย์ในชีวิตคือในเรื่องของอิสรภาพทางด้านเวลานะแล้วก็สุขภาพแดงก็ไปเจองานเครือข่ายขายตรงเรื่องของสุขภาพนะคะ แบรนด์หนึ่งแดงก็ตั้งใจนะเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ ก็ได้ผลลัพธ์นะมีรายได้หกหลัก เราก็ ประกาศอิสรภาพจากงานเดิมนะลาออกแล้วก็มาลุยเครือข่ายขายตรงนะมีรายได้ค่ะมีอิสรภาพเรื่องของ เวลามากขึ้นอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นได้ท่องเที่ยวนะคะหลายประเทศทั่วโลกนะเกือบสิบกว่าประเทศนะแล้วก็ได้มีสุขภาพที่ดี แต่พอมาช่วงโควิดอะค่ะ งานของเราอะมันเป็นมันมีข้อจำกัดหลายอย่างที่จะออกไปในโลกของเครือข่ายขายตรงของเรานะเพราะว่ามันเป็นออฟไลน์ มันก็เลยทำให้แดงกลับมามองว่าแล้วมันจะมีอาชีพไหนอีกที่มันตอบโจทย์ในชีวิตของเราแบบเนี้ยคืออิสรภาพทั้งหกด้านนะคะทั้งเวลาสุขภาพ การงานการเงินที่ดี ความสุขด้วยนะแล้วก็มีได้ให้ได้แบ่งปันด้วยแดงก็มาเจองานออนไลน์นะของครูสิตา ครูสิตาก็ทำออนไลน์เกี่ยวกับสุขภาพนะสินค้ามีหกหมวดหมู่ มีทั้งแบรนด์มีทั้งในเรื่องของอาหารเสริมสกินแคร์เรื่องของของมงคลเพชรทองนวัตกรรมดิจิตอลต่างๆนะมันก็แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ passive income ในเรื่องของอิสรภาพทุกๆด้านเราไม่ต้องไปลงทุนสร้างโรงงานนะคะแต่เราแค่เอาตัวเอง มาเรียนรู้ขายแล้วก็ขยายไป สามารถขยายสาขาไปได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะยิ่งเราขยายสาขาได้มากเท่าไหร่เราก็จะมีรายได้มีอิสรภาพมากขึ้นเท่านั้นแล้วสำคัญคือมันทำอยู่บนโลกออนไลน์นะคะมันทำอยู่กับ คือมีมือถือหนึ่งเครื่องมีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถทำได้ทุกที่เปิดร้านได้ทุกที่ขยายสาขาได้ทุกที่นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ท่องไปท่องเที่ยวหรือไปไหนก็ได้นะขอแค่เรา มีความรู้มีข้อมูลเราก็สามารถที่จะเปิดร้านของเราได้เลยอันนี้คือสิ่งที่แดง เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะวันนี้แดงก็เลยอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องของสามเทคนิคที่เราจะเลือกธุรกิจที่เหมาะกับเรานะอย่างแรกก็คือ เราต้องต้องชอบนะเราต้องรัก เราต้องเขาเรียกว่ารักชอบถนัด เพราะว่าเราจะทำมันได้ดีนะถ้าเราไม่รักงานหรืออาชีพที่เราจะทำ แล้วเราก็บอกตัวเองว่าไม่ชอบ ฉันไม่ถนัด เวลาเราลงมือทำค่ะมันจะทำให้เราไม่มีความสุขนะเพราะจริงๆแล้วความสำเร็จความสุขมันจะเป็นประตูนำทางสู่ความสำเร็จยิ่งเรามีความสุขมากในการลงมือทำมันก็จะทำให้เวลาของเรามันผ่านไปในแต่ละวันได้เร็วนะคะนั่นก็เลยเก็ตว่าอ๋อถ้าเราจะเลือกธุรกิจที่ เอ่อเลือกธุรกิจเหมาะกับเราอ่ะเราต้องรักเราต้องชอบเราต้องถนัดเพราะถ้าเรารักชอบถนัด มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันจะทำให้เราทำได้นานนะแล้วก็ทำอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาธุรกิจที่ตัวเองอยากทำอยู่นะคุณต้องคุณถนัดด้านไหนนะคุณถนัดเรื่องของ การแต่งหน้าหรือคุณถนัดในเรื่องของการทำผมคุณถนัดในเรื่องของการทำอาหาร แล้วเรารักเราชอบด้วยเราก็ลองเอาตัวเองนะ เปิดโอกาสให้ตัวเองหาธุรกิจทำเพราะว่าตอนนี้ค่ะในยุควิกฤตแบบนี้ เราจะมีอาชีพ มีมีช่องทางการไหลของเงินเข้ามาช่องทางเดียวแดงว่าสำหรับตัวแดงนะแดงว่ามันไม่เพียงพอนะเพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงนะเหมือนอาชีพหลายๆอาชีพในปัจจุบันนะที่ที่บางคนคิดว่ามันมั่นคงดีสวัสดิการมีอยู่แล้วก็ยังมีการเรออฟพนักงานออกนะแล้วถ้าเราไม่ไม่มองหาอาชีพสำรองไว้นะแล้วถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกโควิดสี่ห้าหกขึ้นมาแล้วเราจะจะยังไงอันนี้คือแดง คุยกับตัวเองถามตัวเองนะว่า ตอนที่แดงทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะตอนนั้นแดงเต็มที่มีทีมงานขยายนะกัมพูชาเกาหลีญี่ปุ่น เป็นทีมงานที่เติบโตนะได้มีรายได้ทั้งงานขายงานขยายทุกๆเดือนนะหกหลักอยู่แล้วแต่พอมาช่วงวิกฤต เราไปขยายไม่ได้แบบเนี้ยเราก็จะเหลือแต่กลุ่มคนที่แค่กินใช้สินค้ารายได้มันก็ลดลงนะ แล้วกลับมามองว่าแล้วมันมีธุรกิจไหนอีกที่มันจะสามารถตอบโจทย์ให้เราได้แล้วแล้วมันสามารถขยายไปได้ทั่วโลกโดยที่ตัวเราไม่ต้องไปแต่ธุรกิจมันก็โตได้นะมันก็คือธุรกิจบนโลกออนไลน์ ที่มีระบบรองรับนะแล้วก็มีทีมคนที่เขาสำเร็จ สำคัญมากสำหรับตัวแดงนะธุรกิจที่แดงจะเลือกคือต้องรักชอบแล้วก็ถนัดด้วยแล้วสิ่งสิ่งที่แดงชอบก็คือเรื่องของความสวยความงามนะเรื่องของสุขภาพการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะการดูแลให้หน้าตาดูดีดูเด็กอันนี้เรามีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะเราก็เลยเลือกเลือกธุรกิจแบรนด์ TSW เพราะว่า เขาทำในเรื่องของความสวยความงามเรื่องของอาหารเสริมอยู่แล้วนะแล้วสำคัญ มันมีระบบรองรับนะระบบ TSW รองรับที่จะทำให้ใครก็ได้ ต่างเพศต่างอายุต่างศาสนานะคะสามารถที่จะมาเรียนรู้ในระบบแล้วก็คิดเหมือนกันทำเหมือนกันลงมือทำได้เลยนะคะสามารถเรียนออนไลน์ ก็ลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะมีทีมงานที่เรียนรู้ในระบบแล้วลงมือทำแล้วสำเร็จสุดท้ายอยู่ที่ตัวเรานะคะ ว่าเมื่อเราเจอธุรกิจที่เราชอบเรารักเราถนัดแล้วอ่ะ อยู่ที่เราตัดสินใจนะคะว่าเราจะลงมือทำแบบไหนนะคะอย่างแรกคือเลือกก่อนนะเลือกธุรกิจที่เรารักชอบถนัดก่อนเพราะมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าทำมันได้นานนะคะแล้วอย่างที่สองก็คือเรียนรู้จากรุ่นพี่ เรียนรู้ว่ารุ่นพี่คนที่เขาสำเร็จ อาชีพที่เราอยากทำอ่ะ เขา คิดยังไงเขาทำยังไงเราก็ไปเรียนรู้แล้วเราก็ copy แล้วก็มา adapt apply เป็นตัวเรานะคะ copy แต่ไม่ใช่เอาแบบของเขามาหมดแต่ไม่ได้เป็นตัวเองนะ copy ความรู้ copy การวิธีคิดวิธีการของเขาแล้วเอามามาเป็นตัวเรานะแล้วก็ออกมาออกมาให้คุณชอบทำกับข้าวทำอาหารก็เราก็ออกมาแบ่งปันนะ ชอบในเรื่องของการทำผมเราก็เลือกที่จะทำผมนะคะแล้วอย่างที่สามคือถ้าเราอยากที่จะแบบให้ร้านค้าของเราอ่ะเป็นที่รู้จักกับคน มากขึ้นนะคะเหมือนเราได้เปิดร้านมากขึ้นก็คือเอาตัวเองออกมาสู่โลกออนไลน์ค่ะเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องนะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่เอาตัวเองออกมาหน้ากล้องค่ะแดงว่ามันมันได้ในพื้นที่แคบๆนะแต่ว่าถ้าเราเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องเนี่ยมันสามารถขยายหน้าร้าน ไปได้ทุกที่นะไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆ Facebook Page นะคะ YouTube TikTok Instagram มันเหมือนเราขยายสาขาค่ะเราเปิดครั้งหนึ่งในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเปิดขยายสาขาได้ไปเป็นเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนสาขานะคะ ทุกๆทุกๆการออกมาให้ของเราอะค่ะ อันนี้สำหรับตัวแดงนะแล้วก็อยากจะให้แนวคิดกับทุกๆคนค่ะทุกๆการออกมาของเราอะ เราต้องมีจิตของการเป็นผู้ให้เพราะบางบางอย่างที่เรารู้อะค่ะอาจจะเป็นประโยชน์ กับอีกใครหลายๆคนนะคะบางคนอาจจะมองว่าความรู้ของเราเล็กๆน้อยๆเราเลยไม่อยากออกมา หน้ากล้องนะแต่จริงๆแล้วความรู้เล็กๆน้อยๆของเรามันอาจจะ ใหญ่มากพอสำหรับอีกหลายๆคนก็ได้นะเหมือนแดงไปดูใน TikTok ความรู้หลายๆเรื่องค่ะที่เขาบอกเอ่อวิธีการ ทำกับข้าว ทำยังไงวิธีทำกุ้งอบวุ้นเส้นทำยังไงอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราเราไม่รู้แต่พอเราไปดูแล้วเราเอามาทำได้เราก็ยังขอบคุณเขาเลยนะอ่านั่นก็แสดงว่า ในการออกมาของเราแต่ละครั้งขอให้เชื่อว่าใครเจอไลฟ์เราคนนั้นโคตรของโคตรของโคตรโชคดีใครบอกเราบอกเองนะแล้วในการลงมือทำเอาหน้าร้านตัวเองเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องนะอย่าสนใจลูกตานะเพราะบางคนติดกับลูกตาคนว่าถ้าไม่มีคนดู ฉันไม่รู้จะออกมาทำไมนะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่คนที่ได้คนแรก ก็คือตัวเรานะเราได้ฝึกฝนตัวเองเราได้แบ่งปันละหนึ่งเราได้แบ่งปันเราได้มีจิตของการเป็นผู้ให้ละสองเราได้พัฒนาตัวเอง สามเราได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะแล้วครั้งต่อไปเราจะเพิ่มตรงส่วนไหนดีเราจะปรับธุรกิจของเราเป็นยังไงดีเราจะเพิ่มตรงนี้ตรงนั้นไหมมันจะมีไอเดียใหม่ๆเอ่อเกิดขึ้นจากการลงมือทำของเราเองนะแต่ถ้าเราแค่เรียนรู้จากรุ่นพี่ แต่เราไม่ลงมือทำนะคะมันก็เท่ากับศูนย์ มันเหมือนแค่รู้นะเรียนรู้บวกเรียนรู้ก็เท่ากับศูนย์ ทำบวกทำไม่เรียนรู้เลยนะก็ช้ำช้ำเลือดช้ำหนองนะคะใครถามอะไรมาตอบไม่ได้เลย ก็คือแบบรู้น้อยก็ปัญหาเยอะนะรู้เยอะก็ปัญหาน้อยแต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราลงมือทำมันก็ประสบความสำเร็จได้นะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นในระหว่างทางอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวังว่า ทำวันนี้มันจะต้องได้ผลลัพธ์เลยมันไม่ใช่นะเพราะต้องให้เวลาตัวเองด้วยไม่ว่าจะเปิดร้านอาหารเปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านขายเสื้อผ้าทุกทุกอย่างนะฮะมันไม่ได้เปิดแล้วมีคน ติดปุ๊บเลยมันก็ต้องให้ระยะเวลาในการที่คนเขาจะ ชอบเขาจะรักแล้วก็ศรัทธาในร้านของเราในตัวเราเขาถึงจะมาเป็นเขาเรียกว่ามามาสนับสนุนตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แดงก็เลยอยากจะแบ่งปันว่าสำหรับ ใครบางคนหรือหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาอยู่ว่าในช่วงวิกฤตแบบเนี้ยเราจะหาธุรกิจอะไรที่จะมาทำดีนะคะแดงอยากจะแนะนำว่ามันต้องเป็นหนึ่งมันต้องเป็นธุรกิจที่เรารักเราชอบเราถนัดนะคะเรามีความรู้เรื่องนั้นเป็นแบบมืออาชีพแล้วก็สองเรียนรู้ จากรุ่นพี่นะคะจากอาชีพอาชีพที่เราจะทำนะคะอย่างแดงทำออนไลน์เนี่ยก็ต้องเรียนรู้กับรุ่นพี่ที่เขาทำออนไลน์ที่เขาและเป็นต้องเป็นรุ่นพี่ที่เขาทำแล้วสำเร็จนะคะเพราะถ้าเราไปปรึกษาคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเราจะได้คำตอบเดียวคือมึงทำไม่ได้หรอก มึงทำแล้วเจ๊งแน่นอนแต่ถ้าวันนี้เราไปถามคนที่เขาสำเร็จนะในอาชีพนั้นๆเราจะได้สองคำตอบคือหนึ่งมึงทำไม่ได้หรอก มึงล้มเหลวได้แล้วก็สองวิธีการทำให้ประสบความสำเร็จอะทำยังไงเขาจะบอกเราได้สองสองทางนะคะว่าวิธีการทำให้มันล้มเหลวทำยังไงเขาก็บอกเราได้ เพราะเขาผ่านมันมาแล้วนะคะแล้วก็สองคือวิธีการที่ทำให้ไปถึงผลลัพธ์วิธีการที่ทำให้สำเร็จคิดยังไงทำยังไงเขาก็บอกเราได้ทั้งสองช่องทางนะคะแล้วเราก็เอามาปรับเป็นตัวเราแล้วก็ เรียนรู้ลงมือทำ อย่างที่สามก็คือเอาธุรกิจของตัวเองนะคะออกมาสู่โลกออนไลน์นะคะออกมา ให้คนเห็นให้เยอะนะให้คนเขา like love แล้วก็ trust เราแล้วเราก็จะมีคนมาสนับสนุนเรานะไม่ต้องเร่งตัวเองนะไม่ต้องไม่ต้องกดดันตัวเองนะว่าพอมาทำปุ๊บจะต้องมีคนรักฉันชอบฉันสนับสนุนฉันเลยมันไม่มีนะคะถ้าใครมีคนนั้นก็เขาก็ถือว่าเขา มีเครดิตแล้วเขาสร้างตัวเขาเองนะคะแต่เราไม่ใช่ดาราเราไม่ใช่คนที่แบบประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของของประเทศของโลกนะที่จะต้องมาให้ใครเจอเราแล้วเขารักสนับสนุนเราเลยไม่ขนาดนั้นนะเราต้องสร้างตัวเราเองขึ้นมาก่อนนะแต่ในทุกๆการลงมือทำค่ะมีความสุขในการออกมาแบ่งปันแล้วบอกตัวเองว่า สักวันหนึ่งมันต้องมีวันของฉัน สักวันหนึ่งฉันต้องสำเร็จ สักวันหนึ่ง ฉันต้องถึงเป้าหมายแน่นอน ระหว่างทางเจอปัญหาบอกตัวเองไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปต่อได้อีกไม่เป็นไรไปต่อได้อีกไม่เป็นไรไปต่อได้อีกคนสำเร็จเขาเจอถ้าฉันเจอเหมือนคนสำเร็จแสดงว่าฉันมาถูกลู่ทางของคนสำเร็จแต่ถ้าฉันทำแล้วฉันไม่เจอ การปฏิเสธไม่เจอปัญหาเลยนั่นแสดงว่ายังห่างไกลความสำเร็จเพราะนั่นแสดงว่าเราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะอยากแบ่งปันกับ ทุกๆคนนะเพื่อนๆ พี่ๆหรือว่าลูกๆนะในเพจนี้นะคะก็ยังไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แดงพูดนะแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะ เพราะยังไงนะวิกฤตมันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะ ไปอีกนานแค่ไหนนะถ้าเราไม่ไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเราก็เหมือนเดิมถ้าเรายอมรับได้กับชีวิตเดิมๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะแต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้แล้วเราเชื่อว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพนะเราเชื่อว่าเราเหนื่อยคนเดียวแต่สบายยกโคตรได้เราก็แค่ลุกขึ้นมามองหาธุรกิจ อีกธุรกิจหนึ่งนะคะที่เราจะเอามา ลงมือทำกับตัวเองนะแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จให้มีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิต ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็อีก หนึ่งปีอีกสองปีกลับมาขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่ฉันตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะตัดสินใจลุกขึ้นมาลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยทำนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนมากนะคะบ๊ายบาย love you ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะที่กำลังเริ่มต้นทำมองหาธุรกิจใหม่ๆมองหาช่องทางใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย